สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ครับวันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเราออกไปเยือน Guangzhou เอเวอร์แกรนด์ที่เมืองจีน ก็มาเอาใจเชียร์กันนะครับว่าบุรีรัมย์จะทำได้ดีแค่ไหนในส่วนของผู้บรรยายวันนี้ก็จะมีคุณธีริวัฒน์ หนองสาและผมอาจจะพงศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับก็ถือว่าเป็นสองทีมครับที่ชนะกันมาด้วยกันทั้งคู่ครับ Guangzhou เอเวอร์แกรนด์ครับเกมแรกเนี่ยพวกเขา บุกไปถล่มชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สมาห้าประตูต่อหนึ่งนะครับส่วน บุรีรัมย์ พี เอ ครับ เล่นในบ้านเอาชนะคาชิวะเรโซได้ สามสอง ครับต่างฝ่าย ต่างเก็บสามคะแนนนะครับถ้าดูตามตารางแล้วเนี่ย นับลูกได้เสียกันเนี่ย Guangzhou เอเวอร์แกรนด์เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับชนะหนึ่งบวกสี่ครับ มีสามแต้มส่วนบุรีรัมย์ชนะหนึ่งเหมือนกันบวกหนึ่งครับมีสามแต้ม อันดับสามเนี่ยเป็นคาชิวะแล้วก็อันดับสี่เป็นชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่เสียมากกว่าใครเพื่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับเราจะได้มาอัปเดตรายชื่อว่าที่เสียงเรียงนามของทั้งสองทีมวันนี้ใครลงบ้างโดยเฉพาะฝั่งบุรีรัมย์ตัวแทนจากประเทศไทยครับคลีโอ เกมนั้นปีครับ อาตพลบุษปาคม ฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยวางเป้าไว้ว่าถ้าเล่นในบ้านขอห้าคะแนนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยการเล่นในบ้านของบุรีรัมย์เนี่ยได้ไปแล้วสามเหลืออีกสองนะครับ ส่วน เกมนี้เนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมก็บอกว่าไม่กลัวเหมือนกันครับกับการมาเล่นที่จีนในเกมนี้ครับ อภิเชษฐ์พุทธตาน กัปตันทีมของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับกระตุ้น ลูกทีมเลยครับเกมเริ่มบุรีรัมย์ ชุดเก่งครับบุกจากขวาไปซ้ายครับในขณะที่ Guangzhou เอเวอร์แกรนด์ชุดแดงขาว เกมนัดแรกที่เล่นกับคาชิวะเรโซเนี่ยอรรถพลบุษปาคมมามุกใหม่นะครับเอาแฟรงค์โอฮันซ่า
มาตรงนี้ปทุมให้สุรัตน์ โหดแล้วเหมือนจะโดนปั๊มหน่อยๆโอ้โหบอลโด่งหาครับเอกวลาพักได้พักเลยบนพื้นใช้บอลยาวให้อาเชมปงเดินกับโซวันฮีดูดได้อาก็ดูดห่างตัวไปหน่อยตรงนี้เรื่องแล้วโอ้โหดูว่าโทษไม่โทษโทษไม่โทษน่าจะน่าจะโทษโอ้โหเอาละครับมาลุ้นกัน
เอาละครับโอ้ต้องเหลืองครับ
โอ้โหแดงหรือเปล่า
เหลืองเป็นอย่างน้อยโอ้โหก็ลุ้นว่าจะให้แดงครับโอ้โห
แหม โอ้โห
เอาครับอาเชมปงโอ้โหสุดแสบจริงๆครับเล่นงานซัววอนฮีฉีกเป็นกระดาษเลยครับ
โอ้โห ถึงไม่ได้ยิงหรือยิงไม่ได้แต่ก็ทำให้ได้จุดโทษก็
เอาละครับ
เอาครับ
โอ้โห ดูครับจังหวะขยับแล้วดูดดีบอลได้เปรียบเลยนะครับแต่งขึ้นหน้าแล้วไปต่อเลยครับโอ้โห ฉีกขาดเป็นกระดาษเลยครับแล้วมารวบตรงนี้เนี่ย ดูครับ
ที่ที่
มองว่า สีเข้มกว่าเหลืองยังพอได้เลยครับ
ที่จริงบอลถึงจักรพันธ์หน่อยก็ไม่ได้นะครับถึงก็ยิงไปเลยก็ได้จบไปไม่ต้องมามาลุ้นจุดโทษให้ลำบาก
เอาครับสุชาวนุชนุ่มครับดวลกับหยางจุนครับมาลุ้นพร้อมๆกันครับเพื่อที่จะขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ
มาส่งใจช่วยเลยครับ <laughs> มาส่งใจช่วยกันให้ เราขึ้นนำให้ได้ จะเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับ อาสุเชา ดวลกับ หยางจุน ความได้เปรียบอยู่ที่เราแล้วครับดูความนิ่งของสุเชา สัญญาณรอสัญญาณเท่านั้นอ่า ครับ สัญญาณมาแล้วสุเชา ขอให้ได้อย่างที่เราต้องการเอาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำได้แล้ว
โอ้โห
สุเชานุชนุ่ม
เอาละครับตอนนี้เป็นเรื่องครับ Buriram ยูไนเต็ดขึ้นนำ Guangzhou เอเวอร์แกรนด์ หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของสุชาวนุชนุ่มครับโอ้โห ก่อนหน้านี้ห้าเกมในเวทีฟุตบอลเอเชียตัวแทนจากประเทศไทยไม่เคยชนะแล้วก็แพ้หลุดลุ่ยมาทุกเกมครับคราวนี้สุชาวยิงทางขวามือของตัวเองครับโอ้โหอย่างจุนล้มผิดเอาละครับโอ้โหตัวสำรองด้านหลังนี่ ได้เฮครับสำรองของ Buriram โอ้ยิงมุมด้วยครับ
โอ้ยิงดีด้วยนะครับ มาขึ้นที่ซุนเหลียง บอลจังหวะเดียวหมูลิคลิอ่าครับเจอกับสุรัตน์ ได้เปิดชิปชิปมาตรงนี้ได้โคกโอ้โหตีเสมอได้คลีโอครับว่าจังหวะนี้ครับมูลิคิตัวว่าอันตรายจริงๆหนึ่งหนึ่งเขาทำได้ครับ
ของเขาเนี่ยก็มีมูลิคิเนี่ยนะครับที่เป็นตัวที่คอยป่วนก็ ก็ใช้มุกเดิมนะครับพยายามทำแบบนี้ได้บอลม้วนเข้ามาแล้วก็จ่ายตัดทะแยงมุมเข้าในแบบนี้แล้วคราวนี้บอลแม่นครับให้กับครีโอโอ้โหและมงดีด้วยครับ ไม่ล้ำหน้านะครับเกมกลับมาเริ่มกันใหม่หนึ่งต่อหนึ่งดูครับมูลิคิ ม้วนมาขอเลยครับยกมือแล้วไม่ล้ำครับโอ้โหยืนเท่ากับเอกวาล่ามงระยะกระชั้นชิดขนาดนี้ศิวรักษ์ก็เอาไม่อยู่ครับม้วนหนีสุรัตน์มาครับแล้วโอ้โหบอลน้ำหนักใช่หมดเลยครับมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับกลับมาเริ่มกันใหม่
เกือบจะเอาอยู่แล้วครับศิวรักษ์ตอนนี้ดูนะครับ เกือบจะอยู่อยู่แล้ว <laughs> ก็ได้แค่เกือบครับหนึ่งหนึ่ง อืมดูว่าเกมเขาจะกระเตื้อง ลงจะล้ำหน้ามาเหมือนกันคลีโอเราเล่นเร็วอ่าครับ จิรวัตรบอมบอมตรงนี้ไม่ล้ำโอนซ่าไม่ล้ำแล้วครับดูชิงจังหวะ <laughs> ยังทันยังเก็บได้ไม่มีธงไม่มีตินุวิทย์อ่าครับโอกาสของโอซ่าให้มาเอาเจียมปงสองประตูต่อหนึ่งโอ้โหเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
โอ้โหอาชิปง ว่า ทำให้ทีมได้ลูกจุดโทษแล้วก็ซัดสองหนึ่งเล่นชุบจู้ชุบกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห นึกว่าเป่าชุบอะไรกับแฟรงค์โฮนซ่า
ต้องต้องชมโฮนซ่าแล้วจังหวะนี้โอ้โห
ใช่ครับโอ้นิ่งมากๆครับแล้วก็กะจังหวะบอลตกได้ดีเลยครับ แฟรงค์โอฮันซ่า โอ้โห ที่มาของลูกนี้ก็คือว่าจังหวะเล่นฟรีคิกเร็วแล้วฝากให้จิรวัตรจิรวัตรวางยาวแล้วดูโอฮันซ่าแม่นกะจังหวะบอลตกพื้นได้ดีกว่าล็อกเข้าซ้ายแล้วใจกว้างครับโอ้โหปาดมาให้กับอาเชมปง tap in เข้าไปได้ง่ายๆครับ สองหนึ่ง ครับ Buriram ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
ถึงจะยิงไม่เก่งแต่เข้าฮอสเก่งครับโอ้โหอาเชมปง
โอ้ไม่ถึงหกหลาครับ จังหวะชาร์จของอาเชมปงเอาครับ อีกนิด
ไม่เข้าไปหาบอลตรงนี้ปล่อย ขวาได้แล้วก็จบเกมเป็นว่าเราทำได้ครับไปเอาชนะ
โอ้โห
Guangzhou มาได้
เป็นสามคะแนนที่สำคัญจริงๆครับของ Buriram ยูไนเต็ดครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอส ครับสองนัดหกแต้มเต็มครับ Buriram ยูไนเต็ด โอ้โห ก่อนหน้านี้ทีมจากประเทศไทยบุกไปเยือนจีนห้าเกมแพ้มารวดครับ Buriram เป็นทีมแรกที่ไปเก็บสามแต้มที่ประเทศจีนได้นะครับโดยที่สองประตูได้มาจากจุดโทษของสุชาวนุชนุ่มนาทีหกสิบสองนะครับและอีกประตูหนึ่งเป็นจังหวะ tap in ง่ายๆของแฟรงค์อาเชมปงส่วนทาง Guangzhou เอเวอร์แกรนด์ได้ประตูตีไข่แตกหรือว่าตีเสมอมาเนี่ยจากคลีโอเลยครับ
คือก่อนจะเริ่มเกมเราก็เป็นห่วงเพราะว่าเขาชนะทีมจากเกาหลีมาเยอะเหลือเกินนะครับมาเล่นในบ้านกลัวโอ้โหว่าจะน่ากลัวแค่ไหนแต่พอเล่นไปเล่นมาเราสู้ได้ครับในสนามเราสู้ผลออกงานออกมาแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากสำหรับเราที่จะเก็บสามแต้มจากบ้านเขามาได้ดูจากเกมแล้วจังหวะของเราสู้ได้สบายๆก็สามแต้มตรงนี้ก็สมควรและเป็นสามแต้มที่น่าชมเชยนักเตะ ของเราทุกคนนะครับที่ลงไปเล่นเราสู้กันใจขาดดิ้นเราทำให้เห็นว่าบอลของเราไม่ว่าจะมาเล่นในถ้วยใหญ่ของเอเชียในปี